เรื่องย่อละคร ลิขิตรัก ความรักที่เป็นเนื้อคู่กันอย่างแท้จริงนั้น ต่อว่าจะให้อยู่ไกลสุดหล้าฟ้าเขียวยังไงก็ตาม สักวันย่อมได้พบเจอกันอยู่ดี ด้วยโชคชะตานำพา จึงทำให้นาวาตรีดวินหรือวิน ชายหนุ่มสุดหล่อที่มีดีกรีเป็นถึงนายทหารหนุ่มที่มีฝีมือดีและอนาคตไกล ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหญิงสาวมากมาย ที่ต่างอยากจะเป็นเจ้าของหัวใจวิน ชายหนุ่มผู้ศรัทธาในความจริงอย่างแท้จริง ที่ได้มาพบเจอกับเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ ดอกไม้งามที่แฝงตัวอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้นนามว่า เจ้าหญิงอริส องค์รัชทายาทแห่งดินแดนฮาริซอส ประเทศเล็กๆ แต่ทว่า แฝงไปด้วยธรรมชาติสวยงาม ด้วยตำแหน่งอันสูงส่งของเจ้าหญิงอริสจึงทำให้ตกเป็นเป้าหมายของผู้ไม่ประสงค์ดี จึงต้องการจะโค่นล้มบัลลังก์และครอบครองโดยไม่ชอบธรรม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอได้หลบหนีเรื่องราวและมาซ่อนตัวยังประเทศไทย โดยทางองครักษ์ได้มอบหมายให้ดวินหรือวินเข้ามาทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้กับเจ้าหญิงอริส ทันทีที่ได้พบกับเจ้าหญิง เขาแทบจะตกหลุมรักในความงามและเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครของเจ้าหญิง แต่ทว่าผู้ไม่ประสงค์ยังคงค้นหาและคอยตามราวีเจ้าหญิงไม่เลิก จึงทำให้ทั้งคู่ต้องเผชิญช่วงลำบากและอุปสรรคด้วยกันหลายครั้ง จนก่อเป็นความประทับใจและความรู้สึกที่ดี แต่ในบางครั้งวินก็พยายามควบคุมความรักถวิลหาของตนเอาไว้ เพราะเขาและเจ้าหญิงนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เจ้าหญิงช่างสูงส่งและยากเกินที่คนธรรมดาอย่างเขาจะเอื้อมไหวได้